แปลกประหลาดบ่เปียกคือเอาเกลือใส่บักพร้าวมันสิบ่ตายติว่าซั่นเกลือสินเท่าพี่น้องเกลือบันดุงอันนี้ด้วยหลักวิชาการลุงก็บ่ฮู้จักดอกว่าหน่วยมันจังสิดกน้ำมันจังสิหวานพะนะว่าหน่วยแต่ว่าบักพร้าวดกอีหลีเด้บาดนี้หวานพร้อมน้ำมันก็ได้สมุทรสาครนี่แม่บ้านแพ้วเนี่ยลุงไปซื้อมาปลูกเนี่ยมันก็เป็นน้ำก้อยน้ำเค็มนี่พี่น้องพร้าวเขาก็ยังดกคือหวานแถว แล้วลุงสิใส่ในซอกนี่แหละพี่น้อง นี่หน่วยมันบ่จับเห็นบ่นี่จับก็บ่ดก ต้นนี้ต้นใหญ่นี่ผักหวานก็ได้ใส่ห่างๆหมากสีดาฝรั่งกิมจู สวัสดีครับพ่อกับคนมักง่ายอีกแล้วมื้อนี้11 โมงเช้าพี่น้องแดดเต็มฟ้าคือเก่าละมื้อนี้ฮ้อนคัก มื้อวานนี่ลุงตัดหญ้าเนาะคลิปที่แล้วเนาะ ตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้สิมาใส่อันเกลือพี่น้องเอาเกลือใส่มะพร้าว <laughs> แปลกประหลาดบ่เปียกคือเอาเกลือใส่มะพร้าวมันสิบ่ตายติว่าซั่น ลุงซื้อเกลือมา ตั้งแต่ปีกายแล้วล่ะนี่บ่ได้ใส่จักเถื่อซื้อมามีเวลาใส่ นี่มันเป็นเกลือสินเท่าพี่น้องเกลือบันดุงเป็นหยังคือใส่ยอดมะพร้าวว่าที่บ่อยากมันตายติว่าซั่น อันนี้ด้วยหลักวิชาการลุงก็บ่ฮู้จักดอกว่าเป็นหยังคือจังมันสิถืออีหยังกันกับมะพร้าวนะ ลุงตั้งข้อสังเกตอยู่สองอย่างหนึ่ง สมัยลุงเป็นเด็กน้อยพอลุงเนี่ยมักสิใส่ลุงเนี่ยเอาอันเกลือขึ้นไปใส่ยอดมะพร้าวอันไปต้นสูงๆเนี่ยปีนขึ้นไปเนาะโอบขึ้นไป เอาไปใส่เพิ่นว่าหน่วยมันจังสิดกน้ำมันจังสิหวานพะนะว่าหน่วยมันจังสิ ใหญ่ว่าซั่นนี่คือคำเว้าของเพิ่นมันไปลุงก็บ่เข้าใจเป็นเด็กน้อยแต่ว่าหมากพร้าวดกอีหลีเด้บาดนี้ หวานพร้อมน้ำมันก็ได้ ตามเพิ่นกล่าวอ้างมานั่นลุงก็บ่เข้าใจดอก อันที่สองตั้งข้อสังเกตว่า มะพร้าวน้ำหอมที่อยู่แถวน้ำกร่อยชายทะเลแม่พี่น้องจัง สมุทรสาครนี่แม่บ้านแพ้วเนี่ยลุงไปซื้อมาปลูกเนี่ย มันก็เป็นน้ำก้อยน้ำเค็มนี่พี่น้อง มะพร้าวเขาก็ยังดก คือหวานแถวเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีอีหยังเป็นความจริงอยู่กับเกลือใส่มะพร้าวมันน่าจะมีความดีของมันอยู่เนาะถ้าจะวิเคราะห์ตามหลักของวิทยาศาสตร์ของปุ๋ยแล้วเนี่ยเกลือมันก็เป็นแคลเซียมเนาะพี่น้องเนาะแคลเซียมมันก็จะมีพวกโพแทสเซียมผสมอยู่ตีแล้วก็จะมีพวกธาตุอาหารล่ะไปอยู่ในเกลือนี่ มันจังจะได้มะพร้าวมันหวานหน่วยดกเพราะฉะนั้นแล้วก็ลุงสิใส่ เนาะมันบ่ตายดอกลุงเคยใส่มาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแล้ว ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่เนาะมะพร้าวมันติดจันพี่น้อง ก่อนสิใส่ก็สิฟันซะก่อนแล้วนี่ มันเป็นก้อนๆมันแข็งแล้วซื้อมามันที่แรกๆมันก็เป็นนั่นอยู่ละเนี่ยมันก็เป็นพุยๆอยู่บาดนี่มันโดนมามันถืกน้ำถือหยังมันก็แข็งเนาะ ครับมันเป็นก้อนจักหน่อยพี่น้อง เอาไปวางใส่ยอดใส่ยอดรถ ให้มัน ได้เกลือป่ะล่ะพี่น้อง นี่คือต้นมะพร้าว นี่กำลังออกดอกพี่น้อง จันมันเห็นบ่กำลังติดจัน ออกเป็นปีแรกเลยปลูกมา5 ปี มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว บางคนนี่ถามว่า ใส่จังไดใส่หลายปานใดเนาะ ใส่น้ำกาบพี่น้อง นี่ใส่น้ำซอกใบนี่เนาะนี่น้ำซอกกาบนี่ เนี่ย ใส่หลายปานใดกะเอาพี่น้องประมาณจัก2 ถึง 3 กำมือประมาณนี้แหละ ที่แน่ๆนี่ป้องกันไอ้แมงเจาะยอดได้ดีที่สุดก็คือเกลือเลยล่ะพี่น้อง เนาะเพิ่นวิชาการเพิ่นว่าเอาทราย ลงใส่ว่าซั่นแต่ลุงจะเอาเกลือลงใส่ นี่ให้มันได้กินพร้อม แล้วลุงได้ใส่ในซอกนี่แหละพี่น้อง เนี่ย ซอกแบบนี้เลยดิ มันหล่นลงน้ำก้านใบนี่ละ ฝนตกมามันก็จะคอยละลายเลยซึมซึมลงอะพี่น้อง อาจจะสงสัยต่อว่าเป็นหยังจังบ่หว่านใส่ดินโลดว่าซั่นให้มันหากมันดูดกินเนาะ ลุงบ่กล้าเอาใส่เพราะว่าหยังย่านดินเค็มพี่น้องเพราะมันมีต้น ไม้อื่นอยู่นำเนาะมีกล้วยมี มอนเบอรี่มีอะโวคาโดจังซี่นะเนี่ย ลุงย่านมันเค็ม แล้วย่านไม้มันนี่มันตาย เพราะฉะนั้นเอาใส่ยอด มันใส่เอาพี่น้องประมาณจักเดือนละเทื่อหน้าฝนนี่เนาะ แล้วละหนึ่งต้น นี่ต้นที่สอง หว่านลงเลยพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ข้างอยู่นี่ เดี๋ยวฝนตกมามันก็จะซึมลงพี่น้อง อันนี้3 กำ นี่ต้นนี้กำลังดอก จันกำลังกัน กลางออกแล้วก็มีหน่วยหน่อยเสียมมากำลังสิออกดอกเนาะ ใส่ 3 กำพี่น้อง ลุงก็ใส่3 กำ บ่ใส่หลายคัก มาต้นนี้อีก นี่ต้นนี้ออกหมากก้อนหมูเนี่ย นี่หน่วยมันบ่จับเห็นบ่ นี่จับกับบ่ดก แล้วเอาเกลือใส่มันนู้นมันสิเป็นยังไง โอ้ต้นนี้สูงพี่ละ เอาสูงก็เอาใส่ ซ้ำเอาใส่ได้นี่ละ ใส่แล้วเบิดแล้วพี่น้อง ลุงปลูกทั้งหมดนี่40 ต้นหมดเลย แต่ว่าเหลือตอนนี้ก็จะประมาณ10 กว่าต้นนี่แหละ เพราะว่ามันตายพี่น้อง ลุงบ่ได้เฮ็ดร่องน้ำ ให้เขาเนาะว่าใส่คันแท่หน้าไว้ยามแล้งโอ้ยมันล่ะ บ่ใหญ่เสร็จแล้วบาดเนี่ยอันซุ่มโมนี่ที่มันเป็นจันติดอยู่นี่เพราะว่าลุงต่อท่อน้ำนี่ได้เนี่ย เอาเปิดสปริงเกอร์ซะให้ อันซีกที่มันน้ำไปบ่ถึงมันก็ตายพี่น้อง ยามแล้งหรือบ่ตายก็บ่ใหญ่จังซี่นะ แต่ซุ่มนี่เอาน้ำเลี้ยงไว้ก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ โอ้แดดคักพี่น้องเอ้ย แดดคือฝนจะตกนี่เว้ยทั้งแดดทั้งเอา พักผ่อนก่อนเดี๋ยวจะเป็นสโต๊ก เถียงหน้าคือเก่านี่แหละนี่เถียงนาน้อยคอยรักนี่แหละนี่ <laughs> เถียงหน้าหน่อยเศร้ามีแห้ง มีพัดลมพร้อมไม่ได้เห็นว่าก็ได้ เปิดพัดลมกันไหม โอ้โหฮ้อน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  โอ้ยบ่ได้เอาผ้าฮอดผ้าเช็ดหน้ามานำบาดนี่ <laughs> เอาเดี๋ยวเสียเดี๋ยวละเสียเอา <laughs> โอ้ยฮ้อนครับพี่น้องเอ้ย ขออภัยนะฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้ ผักเศร้ามีแห้งเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ปุ๋ยพี่น้องบัดนี้ นี่คือปุ๋ย สูตรเสมอพี่น้องลุงซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเอาเองเด้อนี่ ลุงก็จะมาใส่ อะโวคาโดน้ำแน่นี่แหละ ต้นมอนเบอรี่ต้นมูนี่แหละแล้วก็ต้นมะพร้าวที่ใส่เกลือไปแล้วเนาะ ใส่สูตรเสมอไป เสริมไปพี่น้องบ่ต้องใส่หลายดอก อะโวคาโดนี่ก็ซะจักเครื่องกำมือนี่ ใส่หลายก็กินบ่เบิดพี่น้อง กินบ่เบิดก็ระเหยถิ่ม อันนี้หมักไฟหวาน ใส่จักกำมือหนึ่งเอา มอนเบอรี่น้ำ อันนี้ก็มะพร้าวกับกำว่านกำว่านไว้พี่น้อง บ่ต้องหลายบ่ต้องหลาย เพราะว่าเขาได้เสริม นี่อะโวคาโด ซ้ำนี่ละ อันนี้ต้นหมากลิ้นฟ้าหมากเพกา มันบ่ใส่มันก็ คักอยู่แล้วละเอาใส่จักหน่อย มอนเบอรี่พี่น้องว่านไปก็ได้ปุ๋ยเดี๋ยวนี้กินน้ำกันไปนี่ละ หากบักพร้าวมันไปไกลแล้ว ว่านไปรวด เอากล้วยมันนี่ใส่ข้างๆไป ว่านเสริมไปพี่น้อง หว่านเสริมเข้าไป บ่หลายดอกเอาซ้ำนี่ละ เอา อะโวคาโด นี่ก็อะโวคาโด เสริมไปมอนเบอร์รี่ ทั้งมอนเบอร์รี่ทั้งมะพร้าวเลยพี่น้องมันกินอยู่นำกันนี่แหละ ต้นนั้น หมากลิ้นฟ้า หมากลิ้นฟ้าหมากเพกา อะโวคาโดลิ้นฟ้า มะพร้าวอยู่นำกันนี่แหละ เอา โอ้ยเมื่อย <laughs> ผักหวานพี่น้อง นี่ต้นน้อยๆเนี่ย ใส่จักหน่อยจะใส่หลาย ต้นนี้ต้นใหญ่นี่ผักหวานก็ได้ ใส่ห่างๆ นี่ก็ผักหวานเนี่ย ใส่ล้อขอบ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ นี่ต้นหนึ่งนี่ผักหวาน เอาให้บักพร้าวได้กินน้ำ นี่ก็ผักหวานอีกหนึ่งต้นนี่ ใส่หลายบ่ได้ผักหวานมันบ่ได้มักปุ๋ย ใส่หลายได้เข้มตายซ้ำ ใส่นะอยู่ใส่นะผักหวาน <laughs> ปลาหก นี่ต้นหนึ่ง ไงเด้อต้นนี้ก็ได้ ใส่จักหน่อย เสริมให้มันหน่อย โอ้อยู่ใส่แน่นอนนะปลาหกปะเนี่ย เดี๋ยวไปเห็นพี่น้องเลย ต้นหนึ่ง ต้นนี้ เอา ลุงปลูกแกมปลาแกมเมี่ยงมันนี่แหละพี่น้องเลย นี่ต้นนี้บ่ใหญ่จักเสียเนี่ยเอา มอนเบอรี่ มีอีกบ่ ผลไม้เมืองนอกพี่น้อง หน่วยอันเหลืองๆไหม จักเกิดมาหยังดอก เอาลิ้นจี่ ผักหวานต้นหนึ่งใหญ่แล้วนี่เบียดกันกับอันต้นแดงอยู่นี่ ใส่จักหน่อย นี่ต้นหนึ่งอัน ผลไม้เมืองนอก ไม่รู้จักชื่อ นี่ต้นบักไฟหวานพี่น้องเบียดกันกับกอกล้วยอยู่นี่ ปลูกมา หลายปีแล้วบ่ใหญ่จักเทื่อต้นอื่นเบียดคว้ามัน เพิ่งบ่เดือปุ๋ยใส่ เอามะพร้าวไฟ อันนี้ต้นหมักเสี้ยวพี่น้องรอด ตายมารอดจากแล้งมา ไปกี่ต้นใหญ่เลยแม่ไม่อยู่ สองงา เอาปุ๋ยใส่ หมากสีดาฝรั่งกิมจู ห่อไว้แล้วพี่น้องมาข้าวหน้าจะได้กินอยู่ นี่ห่อไว้หลายหน่วยอยู่เด้อ เนี่ย ปุ๋ยใส่ให้ปุ๋ยใส่ ไม่ต้องใส่เยอะ มาก แต่ใส่บ่อยๆ โอ้หกคักหกคัก นี่ฝรั่งกิมจู กิมจู อันนี้พันธุ์สาลี สาลี หน่วยใหญ่บ่มีเมล็ด ต้นสุดท้ายต้นสุดท้ายสาลี่ ปุ๋ยกระเบิดพอดี เอามาเหลืออยู่หน่อยนึง นิดเดียว เสร็จสับเรียบร้อยภารกิจของลุงมื้อนี้ เป็นมื้อสุดท้ายของลุงมาหน้าเที่ยวนี่วันต่อไป3 มื้อ ไปพักผ่อนแล้วก็กินข้าวเที่ยงแล้วก็อาบน้ำอาบท่า เมื่อบ้านน่ะพี่น้องบ้านพูนเมืองขอนแก่นอันนี้มันอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี เมื่อเมืองขอนแก่น130 กิโล เอา เป็นกำลังแรงใจ กระทืบไลค์ กระทืบกดติดตาม ให้ลุงได้พี่น้องได้ให้มันหอดพันคนเร็วๆหัวก็ได้500เต็มๆหนึ่งนี่ เดือนกุมภาพันธ์ก็จะครบปีพอดีแล้วคันบ่หอด500ก็โอ้ยหัวใจห่อเหี่ยว เอาไว้คลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้สักนิดสักก่อนสวัสดีครับ